ตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นขั้นตอนในการทำงานต่างๆเรียกว่าน่าจะครบถ้วนนะครับท่านผู้ชม ก็จะได้เห็นว่าแนวทางเป็นอย่างไรหลังจากที่เมื่อ5วันแรกเนี่ย มีการ พยายามค้นหาผู้รอดชีวิต โดยการเน้นไปที่ ทีมกู้ภัยเดินเท้าเข้าไปทำการค้นหาแล้วก็พยายาม ให้น้อยที่สุดที่จะใช้เครื่องจักรกลหนัก เพราะว่า ไม่ต้องการให้เกิดอันตราย ต่อผู้ที่ติดค้างด้านในครับ ซึ่งทีมกู้ภัยนานาชาติเนี่ยก็ให้คำแนะนำ ว่า ยังพอมีโอกาส ที่จะพบผู้รอดชีวิต ฝั่งโซนดีเนี่ยจะเห็นว่ามีเครื่อง ทำการเจาะ สลายเพื่อที่จะย่อยโครงสร้างให้เล็กลงจะไม่ใช้วิธียก มาทั้งชิ้นที่มีขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชม อาจจะเสี่ยงอันตรายเจ้าหน้าที่จะใช้วิธีทำการเจาะ ให้เล็ก แล้วก็จะใช้รถตักนะทำการลากและตักออกมา ใส่รถบรรทุกครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยยัง เรียกว่า ประสบปัญหา ในการเคลื่อนย้ายออก และถ้าหากสูงกว่านี้ในองศาที่ยากกว่านี้เครื่องมือกลเนี่ย ยิ่งสูงขึ้นยิ่ง มีศักยภาพที่ลดลง ในการรับน้ำหนักครับท่านผู้ชม ก็ยากมากๆ